สวัสดีครับ อัปเดตราคาทองคำวันนี้ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน หกห้า อัปเดตราคาทองล่าสุด ทองคำแท่ง ทองรูปพรรณบวกกำเหน็จ สวัสดีครับท่านผู้ชม อัปเดตราคาทองวันนี้ตามประกาศสมาคมค้าทองคำประจำวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนะครับสำหรับวันนี้ราคาทองปรับเพิ่มขึ้นบวกหนึ่งร้อยบาท ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อที่ สามหมื่นแปดร้อย บาท ขายออกที่ สามหมื่นเก้าร้อย บาท ทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อที่ สามหมื่นสองร้อยสี่สิบสี่ บาท และขายออกที่ สามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทครับ ราคาทองโลก Gold Spot กลับฟื้นตัวมาที่ระดับ หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์ ดัชนีเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นอยู่ที่ หนึ่งศูนย์สามจุดหกหกเก้า จุด ค่าเงินบาทอยู่ที่ สามสิบสี่ บาท สามสิบแปด สตางค์ต่อดอลลาร์ครับ ต่อไปก็จะเป็นราคาทองคำแท่งบวกค่าพรีเมียมหรือว่าค่าบล็อก และราคาทองรูปพรรณบวกค่ากำเหน็จโดยเฉลี่ยครับ ซึ่งแต่ละร้านจะไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นส่วนลดและลวดลายนะครับ ท่านใดต้องการลงทุนหรือเก็งกำไร แนะนำซื้อทองคำแท่งได้เลยครับ บางร้านซื้อน้ำหนักตั้งแต่ ห้า บาทขึ้นไป จะไม่เสียค่าบล็อกหรือว่าค่าพรีเมียมนั่นเองนะครับ ก็ง่ายต่อการลงทุนและเก็งกำไรนะครับ ช่วงนี้ราคาทองก็ยังสูงตัวอยู่นะครับ ก็การลงทุนมีความเสี่ยง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและการลงทุนด้วยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง และเป็นกำลังใจให้ตลอดมา สวัสดีครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ